นี่มาให้
เอานี่มาให้มาให้ได้เดี๋ยวจักมีสั่งในน้ำตาลเนาะ น้ำตาลกับในถั่วดิน
ขี้มูกกันดัก
เดี๋ยวบางคือหากะ
น้อยมึงสิกินน้ำกูไปแล้ว
อืมกินโลตัวกินโล
ใส่กินกูสิปอก
กินโล เพิ่นซื้อมาให้กินนี่บ่จังหน่อยสิจังหน่อยเมื่อต้มอีกได้อนี่เนาะ บ่ยันวะ อ่าได้หลายรอบแล้วติ เออไปส่งอีเชเนาะ โดยโดย โอ้แม่ค้ากันเนาะตั้งหลายเวียกอีดีแต่เช้ามานี่ชองเทื่อไปขายได้แล้ววะ เปิดคลิปมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอยู่ทางเฮือน บุญห่อกระต้มพี่น้องเอ้ยมาห่อกระต้มเพื่อนบุญมื้อนี้เนาะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าใหญ่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศห่อกระต้มในงานบุญลมสีห้วยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แม่น้องคอปเตอร์บ่ได้มานำเนาะแต่มาห่อข้าวต้ม ในงานบุญที่ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะคนที่เสียชีวิตก็ เสียชีวิตอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่รถชนอ่าเป็นครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะครอบครัวผัวเมีย น้องชายอีกคนหนึ่งเนาะไปเฮ็ดบุญ ในครั้งนี้เนาะ ในสามปีผ่านมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เพิ่นเสียชีวิตที่ว่ารถตำรถชนอยู่ทางประเทศไทยเนาะก็เสียชีวิตทั้งสามคนเลยพี่น้องเอ้ยเป็นน้องชายคนหนึ่งเนาะ ก็เป็นน้องของเมียเนาะ กับผัวกับเมียกับน้องชายอีกคนหนึ่งเนาะก็เฮ็ดบุญ ที่เดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ทางเฮือนของเพิ่นก็อยู่ทางนอกพี่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางหนทางทางออกทางนอกพุ่นแหละเนาะตอนนี้เฮาก็มาห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย คือห่อแล้วแล้วเนาะ ได้หาโคมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวห่อให้เบิ่ง อ๋อเป็นที่เรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะได้หาโคมเพราะว่าบ่มีตองพี่น้องเอ้ยเนาะตองกะยามนี้กะล่มพี่น้องเอ้ยเนาะขาดแคลน ตองเนาะกะบ่มีตอง ก็ได้หาโคมห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็มีอ่าเฮาก็มาสีสวยๆแน่พี่น้องเอ้ยก็เลย คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ มาขายกันพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮาก็กล้องให้เบิ่งก่อน
เอานี่มาให้
เอานี่มาให้มาให้ได้เดี๋ยวจักมีสั่งในน้ำตาลเนาะ
เราเองกันยัง
น้ำตาลกับในถั่วดิน
ขี้มูกกันดัก
แม่ค้าสาวขายมาขายน้ำเนาะเพราะว่า อ่าทางเต็นท์ทางนั้นก็สิเป็นต้มข้าวต้มพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางเฮาก็คือสิบ่ได้อยู่น้ำเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้มี เพื่อนดีนำส่งสการพี่น้องเอ้ยเนาะทางลุงใหญ่ก็สิไปทางนั้นเนาะเฮาก็ สิห่อข้าวต้มแล้วแล้วก็สิเมื่ออยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องคิมก็ เฝ้าห้านให้แม่น้องเชอเนาะมาเฝ้าห้านให้แม่น้องเชอแม่น้องเชอไปส่งน้องเชออยู่ที่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็เลยมาห่อข้าวต้มมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศห่อข้าวต้มในงานบุญพี่น้องเอ้ย หลายคนซอยกัน
แต่ว่าเขาจะเห็นมองเขาปิดเอาอะไร
เนาะก็ห่อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เขาก็จะเห็นอะไรวะ
หัวเขายา
เอาตู้เอาไปหาเฮาหน่อย
นั่นน่ะกล้วยสองตัวหัน
ทางคุณเพิ่นก็สิหยิบขันมักเบง เอากุญแจรถเฮาไปใส่หันเลยได้กินนี่นะ <laughs> จะว่า
อันนี้เหยียดแกง
กุญแจรถเฮากับป้าอยู่หันเลยว่ะ หลังคาเพิ่นก็สิต่ำแน่เลยเนาะ ใจ
เจ๊เขาก็บอกเลย
<laughs> เอาถามคืนอยู่วะ
โอ้ย
กุญแจเฮาเด้อกุญแจเฮาเด้ออยู่
ฮะ แม่คนไปโม่กับโม่มันทับเรื่อยอยู่คน
<laughs> พี่น้องเลยเนาะผู้ใดมาน้ำลังกะสิห่อน้ำดังพี่น้องเลย อ้าวอันนี้ของไผ
ของหมอนั่น
อืม ห่อเพิ่นก็สิใส่น้ำเกลือน้ำเนาะ ต้มยังบ่ทันสุกจังหม้อบ่ ยังเนาะเดี๋ยวบ่งั้นคือหากะ
น้อยมึงสิกินน้ำกูไปแล้ว
อืมกินโลดตัวกินโลด <laughs>
เคยกินกูสิปอก
กินโลด เพิ่นซื้อมาให้กินนี่บ่
อืม
เพิ่นซื้อมาแจกกินนี่บ่
กินแล้วเข้า
เพิ่นก็ได้อัน ขายพรมนี่แล้วเนาะแบบว่าคนมาโฮมแล้วเพิ่นก็ซื้อแจกให้หมู่คู่กินน้ำ ไม่ค่าเช้าขายก็มาขายหลายได้พี่น้องเอ้ยข้างนอกพุ่นเนาะ ยังบ่แล้วบ่
ข้าวบ่ได้ปลูก
เสียงแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ข้างในพุ่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ข้างในพุ่นคือการทางนอกพี่ก็สิมีการตกแต่งเอ่อหยิบถุงเนาะ
บ้านไหนสิมาขาย
จักไทยบ้านอื่นบ่แม่นบ้านเฮาดอกบ่ว่าขายน้ำตาลน้ำอ้อยบ่มีบ้านเฮา หยิบถุงหยิบขันหมักเบงพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ข้างนอก
เขาว่าเขาว่าบ่แม่นน้ำตาลเขาว่าเขาว่าเอาน้อยเฮ็ดแล้วมันบ่ได้หอมขึ้นนี้ มันบ่ได้น้อยบ่อ่อนนะ จะซื้อของเขาบอก
ตอนกินสลีแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องอ่าเพิ่นผู้เพิ่นที่มา
เอาจะว่าอะไร
อ่าห่อกระต้มเนาะเพิ่นซื้อสลีมาแจกกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นน้ำตาล
คันน้ำตาลมันแซ่บได้เนาะน้ำอ้อยมันบ่แซ่บปานใดเด้มันอยากปนได้เดี๋ยวนี้นะ
ปนกัน
มันบ่มีแล้วน้ำตาลคือตะกี้นะ
น้ำตาลนี่ก็บ่มีแล้ว
นี่คือข้าวอ่าหมู่ที่มา
แต่ที่ช้างน้ำตาลก็น้ำตาลโลแล้ว
ห่อกระต้มพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ห่อเบิด
บ่ที่ว่าจม
เหลือมา ไว้ไปมาเนาะจักหน่อย
มาเป็น
เขาโฮมบ่เดียวมันจะเอาไปได้
เอาไปบ่ได้แล้วติ <laughs> เต็มซ้ำซ้ำ
แล้วก็เอากระสอบมาตักเอา เออบ่ได้ก็ยานะ
เอากระซ้ำมาเอาบ่
มีข้าวเปียก
จะว่ามันชุ่มกล้วยจักเนาะ ชุ่มกล้วยแดน
หลังมาอยู่
ผู้คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า มีทางเฮือนดีแน่เนาะคืออ่าลุงของบ่าวเตียงนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นเสียชีวิต อ่าในสองสามมื้อผ่านมาเนาะก็สิได้ส่งสการมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลย คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ บรรยากาศสีลมห้วยๆ ผู้ค่าชาวขายเฮากับพี่น้องเอ้ย ใครมีหยังก็เอามาขายเนาะ อ่านี่คือสิเป็นแม่ค้าขายสาลี
ไปมันเขาเดียว
ยังยังบ่เบิดบ่ กินนี่แล้วเต็มโล่อยู่เด้ ยังหน่อยหนึ่งจังหน่อยแล้วก็มื้อต้มอีกได้อเนาะเบิดมื้อมื้อนี้ก็ต้มก็ต้มอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นอีก มื้ออื่นก็คือสิเบิดมื้อเป็นมื้อตั้งมื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้ม มื้ออื่นก็เป็นมื้อตั้งกองบุญพี่น้องเอ้ย สิเมื่อนะบ่ก็เมื่อกันแล้วเมื่อไปเฮือนดีแน่เนาะ มันมีหลายเวียกว่า ไปเฮือนดีน้ำแน่มื้อนี้ก็
กินเบิดบ่วอมตัวชื่อเมื่อน่ะ
ก็สิเมื่อทางให้ลุงใหญ่ไปพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็สิให้ลุงใหญ่ไปทางเฮือนดี
ตัวชื่อเมื่อน่ะ กินเบิดบ่
ไม่ยัง
กินได้ล่ะ
เมื่อส่งสการ
เรากินเบิดบ่
ทั้งลูกทั้งหลานมาแล้ว
<laughs>
โลโลโลนึงนะเอาเช้าพัน
หลายหนึ่งวะ ได้รับเพื่อนตื่นหนึ่ง
ดักแด้อยู่ใช่น่ะ
แม่อันมา
ชื่อเมื่อ
ขาย
อืมตลาดนัดนี่
โลเดียวเรากลางทุกอย่าง
อ๋อตลาดนัดก็มีขายดักแด้อีกบ่
แม่มอนนั่นเลย
อ๋อจักได้บ่ได้เคยมาเห็นเนาะ
กลางทุกอย่าง
บ่ได้เคยมาตลาดนัด
ชาวพันกินน้ำบักหลายหนึ่งวะ
มีแต่พอนังกิมมาตลาดนัดกะบ่ได้ค่อยมา
ได้เราจูบจูหน่อยนะ
กินกับข้าวบ่ เออ
เออถามกัน
มันแก่พ่อบุแซ่บเราอ่ะบุคืออันป้าชื่อฮะกอนนี่เราอ่ะ อันป้าชื่อฮะกอนนี่มันเราอ่ะมันอ่อน
จักรู้แช่
<laughs> บ่อยากชื่อติ
อันนี้มันแก่แล้วมันโตมันจะแดงมันดำเลยนะ
อย่าให้หมู
เออมันดำ
อย่าให้หมูชู
เออ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เออภายนี้
แซ่บ
ให้แซ่บจักหน่อยสิมืด
กินหัวสี
บ่เนาะตะต้ม
มาให้ชิมเบิ่งหน่อยกว่า
ต้มสาลีกะใช้ปลาแดกเป็นนัวข้างแน่บ่
อันนั้นน่าจะให้ลุงซื้อให้ซื้อคนเฒ่ากินแน่ว่ะในตู้ค่ะว่ะ
จักหน่อยสิจักหน่อยมื้อต้มอีกได้อนี่เนาะ
บ่ยาเด้
บ่ยันว่า
หลายหลายเทื่อแล้วมื้อนี้ข่าวเจ็ดแปดสิบแล้วยาแล้วเมื่อยเลย
อ่าได้หลายรอบแล้วติ
บ่เฮาบ่ได้มานี่เฮา
เออไปส่งอีเซโน โดยโดย
ไปตลาดเช้าก็เทลงบัดเดียวกับ
โอ้แม่ค้ากันเนาะตั้งหลายเวียกอีดี แต่เช้ามานี่สองเทื่อไปขายได้แล้ววะ ไปส่งไปส่งแน่มาต้มมาขายแน่ ออกมาข้างนอกพี่พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาข้างนอกพี่พี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ค้าค้าสาวขายพี่น้องเอ้ย เตรียมมาขายเครื่องขายของไผมีหยังเอามาขายพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือพ่อค้าหมูโม มาขาย อ่าแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องอันนี้คือหนทางออกไปข้างนอกเนาะทางไปตลาดพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็ อยู่ติด อ่าทางเลย มีหานค้าหานขาย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยกะคนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะเพราะว่าไปเฮือนดีน้ำแน่ ถนนหนทางพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นรถใหญ่มานี่ป้าสิคนกุ้มๆ ผูกมาแล้วพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นกายไปก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยเมื่อ อ่าสวัสดีพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เฮาก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เมื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้ลุงใหญ่ไปทางเฮือนดีเนาะเฮาก็เมื่ออยู่ทางเฮือนบ่มีผู้อยู่เฮือนจังหน่อยน้องซิมเพิ่นมาแต่โรงเรียนบ่มีผู้อยู่นํพี่น้องเอ้ย ทางน้องครีมเพิ่นมา เฝ้าห้านให้แม่น้องเชอเนาะแม่น้องเชอไปส่ง น้องเชออยู่ที่โรงเรียน ตัดภาพมาทางหันแม่น้องเชอพี่พี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งเอ้ยครีมเพิ่น เอ่อ เฝ้าหันให้แม่น้องเชอ อ๋อมาเบิดตระกูลมันอันนี้อันนี้ บ่สบายดีสาวๆบ่พากันย่างขึ้นมาบ่เอารถไปซะนะ
รถ รถไปนิ้ว รถ
เอ้ยนิวบ่ อ่ะแต่เก่าคือเอ้ยนางมาเฝ้า มื้อนี้เราบอกให้มาเฝ้าบ่ อือพากันเฮ็ดหยังบ่นี่ได้ขายดีอยู่บ่
นั่นนี่ หาก็มีคนมาซื้อเมื่อกี้ดิ
ฮะ วิ
คนเดียว
อืมแต่จะหน่อยเงินอันนั้นพวกเราเฮียได้นี่ มีแต่โจรซ้ำมาเฝ้าก็ได้ พากันขึ้นมาทักพี่เลยติ น้องคีเพิ่นมานอนเพื่อนอยู่เพื่อนปู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย อ่ะเอ้ยรัดโทรไปหาบ่
บ่รู้เลย
แล้วแม่น้องเชอโทรไปหาให้ขึ้นมาเฝ้าห้านให้เรา คิดว่าขี่รถอันนี้ขึ้นมาบ่แม่นเนาะ เอาเฝ้าเฝ้าเสียหายมันได้ขายดีๆได้คะแนนกระปุกเงินได้อยู่เฮียเด้อ ไว้ใจได้เด้
ไว้ใจได้ แต่สักก่อนอะ
เนาะยันว่าเราขายทั้งรูปทั้งจมแน่เรา บ่แห้งแน่
โคตรเลยสามสี่
ให้ขายดีขายมันอยู่บ่
ขอเงินเถอะ ยังไม่ได้เป็นแขวเลยแหละ ของก็ยังไม่ได้กิน
กระถาเรามาผู้แล้วเนาะ
ขอด้วย
เผื่อเรามาหึงเติบสวยเติบผู้แล้วเก้าโมงสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมงผู้แล้วเผื่อเรามา กินแล้วขนมน้ำห่านแล้วนะท่ะ เอากระเซ็นไว้ค่ะ
แม่เจ้าเงินน้ำหนีจ้า
จกเงิน <laughs> จกเงินเราได้จ่ายเนาะนี่ จกเงินเราจ่ายนะของเราเองเด้
นะบ่มีอย่างเลย
จกไว้จ่ายของเรากับบัตรเรามากอะ จ่ายให้เรา
จ่ายแล้วผมมีเงิน
ของตัวเองจ่ายตัวเองได้ปะ
มีของแม่มีข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้มเพิ่นทันได้ชุกซ้ำ มา สีเมื่อก่อนยันว่าพ่อไปเพื่อนดี ก็เลยมาก่อนทั้งท่าน ยังทันได้ชุก ข้าวต้มทันได้ชุกซ้ำ เพื่อนดีอันมึกหลายมื้อเห็นแล้วเอาเฝ้าห่านถ่าเพิ่นจังหน่อยเพิ่นมา จังเมื่อหากินข้าวกินน้ำ ปรุงมื้อนี้แล้วอ่ะเมื่อแล้วเมื่อพอไปเพื่อนดีว่าอยู่ เฝ้าอยู่หั่นแหละถ้าเรามา พี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ ค้าขาย เพื่อนมันเชื่อกับติดหนทางกะมีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ทางห้านแม่น้องเชอพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางผ่านขึ้นไปทางเทิงพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนอ่าที่เฮือนบุญเนาะ เฮือนบุญก็สิอยู่เฮือนเทิงของแม่น้องเชออ่ากลายขึ้นไปทาง ตลาดพุ่นเนาะตอนนี้เฮาก็มา สิเมื่อทางเฮือนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนก็ลงอยู่ทางพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยทางวัดพุ่นแหละเนาะ ก็สิ เมื่อก่อนให้ลุงใหญ่เพิ่นไปเฮือนบุญพี่น้องเอ้ยบ่ได้ต้มข้าวต้มน้ำโมซ้ำมื้อนี้เนาะแต่ก็อ่าแต่เก่าแต่ก่อนก็ เฝ้าหม้อข้าวต้มได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในงานแต่ว่ามื้อนี้ก็ บ่ได้เฝ้าพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องคิมเพิ่นก็มาเฝ้าห้านให้แม่น้องเชอ ก็รอเพิ่นมาอีกสักหน่อยเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิกำลังเตรียมตัวเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอเงินไม่ใช่บ่ได้เอาเงินมา ก็เอาไว้แล้วแล้วบัดแล้วก็บัดมาก็บอกเล่าแล้วก็
ว่า แต่ว่าบ่มีน้ำห้อนเฮามาซื้อมีแต่กัน
เอาเงินละอัดบ่ซะ ห่านแล้วกันบาทนี่อยากกินข้าว อยากกินข้าวก็อดอ้าวจังหน่อยแล้วก็มา จังหน่อยละมาแล้วก็จังเมื่อ อ่าตอนนี้ก็สวยเติบแล้วเนาะเราก็คือสิมาเลยแหละแมงเซอร์ก็ได้พี่น้องเอ้ยมาเฝ้าห่านถ้าเพิ่นก็ว่าอยากเข้ามา อดเอาเอาสัพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะมาห่อข้าวต้มในงานบุญ แต่ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกลับช่องแล้วเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ